เพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่รีสอร์ทปรายารีสอร์ทนะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะฮะ รีสอร์ทนี้เปิดมาได้ประมาณ2ปีแล้วนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยพี่กบเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า นะครับ เขาใช้บ้านในลักษณะเป็น อันนี้คือแบบแนวที่เป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างจริงสร้างเป็น built-in ในที่ดินเลยนะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่ง ทรงหรือแบบนะคลาสสิกมากๆนะครับเพื่อนครับเขาเอามาทำเรียกว่าทำเป็นรีสอร์ทนะเป็นที่พักนะครับเพื่อนเนี่ยพี่กบให้ดูนะพาดูพื้นที่นะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนครับนี่ใครที่ ต้องการสร้างนะครับรีสอร์ทหรือ บ้านพักในสวนนะครับเป็นบ้านตากอากาศหรือเป็น บ้านสำหรับพักผ่อนนะในสวนนะครับในสวนทุเรียนหรือในที่ของตัวเองนะฮะที่มีพื้นที่นะครับเหลือๆนะครับอยากจะสร้าง บ้านในลักษณะนี้นะครับก็ นี่ครับเพื่อนๆลองดูนะฮะเป็น ตัวอย่างเป็นแนวนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ สวยมากๆเลยนะฮะคลาสสิกมากๆก็มีการปลูกต้นไม้นะครับแซมไว้ในรีสอร์ทด้วยนะครับ วิวนะครับ สวยๆนะครับซึ่งตอนนี้ หลังจากพี่กบรีวิวได้ประมาณ2ปีผ่านมาเนี่ยนะครับผลตอบรับนะที่พักก็ดีนะครับแล้วก็ตัวบ้าน บ้านน็อกดาวน์นะฮะซึ่งที่นี่รับผลิตบ้านน็อกดาวน์ด้วยนะครับซึ่งจำหน่ายไปทั่วประเทศเลยจัดส่งไปทั่วประเทศเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะก็ เป็น บ้านทรง เรียกทรงแคปซูลนะครับ มีกระจกด้านหน้านะครับ โล่งนะครับบานกว้างนะแล้วก็ เป็น ที่พักนะครับ นะพาเพื่อนดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ฮะ เขามี ห้องน้ำในตรงนี้ด้วยนะครับ มีทางขึ้นบ้านพักนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีที่พักเป็นแนวคล้ายๆกันนะครับเป็นทรงแคปซูลนะฮะ ซึ่ง ยอมรับว่าไอเดียการออกแบบเนี่ย ทำได้สวยดีมากๆนะครับเพื่อนครับนี่ฮะ เนี่ย นะครับเพื่อน ที่นี่เขาก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะใครที่มาพักที่รีสอร์ทนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ นี่ฮะ สำหรับ ลูกค้ามาพักที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นเลยนะครับ เล่นน้ำได้เลยนะฮะ แต่ว่าบุคคลภายนอกก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าบริการนะนี่ก็คือ โซนของสระว่ายน้ำนะครับแล้วโซนข้างนอกนู้นนะครับนี่นะฮะก็เป็นโซนที่ เป็นการบริเวณพื้นที่ในการสร้างบ้านน็อคดาวน์นะฮะซึ่งรูปทรงก็อยู่ที่ ลูกค้านะครับ จะเลือกนะฮะแล้วก็สั่งนะครับ นี่ฮะ นะก็มีแหล่งผลิตนะครับที่นี่ด้วยแล้วก็มีที่จุดอื่นอื่นๆด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะได้รับทราบว่ามีการสั่งจองนะฮะข้ามปีเลยนะฮะลูกค้าสั่งจองดีมากๆนะครับ ผลตอบรับผลประกอบการดีจริงๆนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้านะฮะหรือบริเวณอื่นๆต่อไปครับ ตอนนี้นะฮะ เขาเรียกว่าธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องที่พักการท่องเที่ยวโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ย มีความตื่นตัวแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะก็ ถือว่านะใครที่มีพื้นที่หรือมีแนวทางการ เรียกว่า สร้างธุรกิจเป็นเชิงแนวนี้นะครับก็ น่าจะเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับ ผู้คนที่จะลงทุนนะครับ บ้านน็อคดาวน์ที่นี่นะครับ ก็อยู่นะครับอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ มีหลายแบบนะฮะรูปทรงบ้านต่างๆนะครับหลายแบบ แล้วก็ มีลูกค้าเข้ามาตลอดนะครับเพื่อนครับ นี่ฮะเพื่อนๆครับนี่คือบรรยากาศ นะครับเนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะครับเพื่อนครับ รูปทรงต่างๆนะฮะ สวยงามมากนะครับมีให้เลือกนะฮะแล้วก็สั่งทำ เดี๋ยวก็พาดู มีผลิตทั้ง ที่นี่แล้วก็ ผลิตที่หน้างานนะครับถ้าเขามีจำนวนที่ ต้องการหลายหลังเนี่ยนะทางนี้เขาก็จะมีการมีช่างออกไป ผลิตที่หน้างานด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็มีนะฮะ เนี่ย มีหลายแบบมากนะเพื่อนครับ ส่วนรายละเอียดนะฮะก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะฮะก็ ติดต่อนะครับเข้ามาชมได้นะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ นี่ครับมีหลายแบบมากๆนะโอ้โหนี่ความกว้างเนี่ยนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะฮะ หรืออาจจะถึง8 เมตรก็ได้นะฮะหลังนี้นะครับ ส่วนด้านแคบนะฮะก็คง ไม่เกิน3 เมตรนะครับเพราะว่าการขนส่งนะครับ นี่เพื่อนครับ มีแบบนี้ก็มีนะฮะหรือมีสกายวอล์กข้างบนนะตอนนี้ก็เริ่มมีทำโครงสร้างสกายวอล์กด้วยนะฮะ ซึ่ง ทราบว่าลูกค้ามีทั่วประเทศแล้วตอนนี้ที่สั่งบ้านไปใช้นะครับ นะฮะ เขามีการจัดส่งทั่วประเทศนะครับมีรถขนส่ง ของที่นี่โดยตรงเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น แบบที่ค่อนข้างสูงและมีสกายวอล์กข้างบนด้วยนะเพื่อนครับ นี่ครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ หลังนี้ ค่อนข้าง สูงมากนะหลังนี้นะครับ เป็นการสั่งพิเศษ นะครับก็ราคาก็ตามเรียกว่า ตามขนาดตามไซส์ตามแบบนะฮะเพื่อนๆครับก็ รายละเอียดต่างๆนะถ้าใครสนใจก็มาชมตัวอย่างได้นะฮะอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองอ่ะมาดูตัวนี้นะครับปากเป็ด โอ้โหตัวนี้ก็สวยนะฮะทรงโมเดิร์นมากๆเลยนะครับสมัยใหม่มากๆคลาสสิกมากๆนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ นี่ฮะ ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ทางนี้ก็ ด้านหน้านะครับ เป็นบ้านแคปซูลอันนี้ก็สูงนะฮะ ทรงสูงมากๆเหมือนกัน เนี่ยสวยนะมีหลายแบบเลยนะครับเพื่อนครับหลายแบบนะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับอยากมาชมบ้านนะครับบ้านตัวอย่างนะก็ ติดต่อนะครับเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะฮะติดต่อพี่กบเบอร์โทรนะฮะใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็มาพบกันนะฮะฝากเพื่อนๆนะครับ ชอบใจนะก็ยังไงก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ